ครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องปลากระพงห่อหมก Thailand ครับ มื้อนี้มาติดแห ติดแหห้าเซน ความยาวแปดศอกครับ มื้อนี้ที่เราสานทิ้งไว้ครับ อันนี้น่าจะเป็น พี อี ที่เจ็ดครับ มือที่เจ็ด ผมจะติดได้ประมาณนี้นะครับ เรากางออกว่าให้ตาที่สองนี่ ตานี่ ให้เป็นสี่เหลี่ยมพอดีครับ สี่เหลี่ยมเห็นบ่ครับ เป็นสี่เหลี่ยมพอดี หรือจะให้มันกว้างกว่าจักหน่อยหนึ่งก็ได้ครับ ครับ แตกดีครับ รับประกันครับ ส่ำนี้ก็แตกครับ แตกนี่ เป็นหยังผมคือบ่ใช้หลาย เป็นหยังบ่ใช้กว้างติ ใส่ไปแล้วมันเป็นภาระครับ มันสอดตาแห มันหนัก มันแพงนำ ผมเลยใส่ส่ำนี้ครับ ใส่ห้าเซนนี่ นอน นอนสามครับ ลูกนอนนับจั่งใดติ เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่ง นี่ลูกนอน นับตัวนี้ครับ หนึ่ง เบิ่งปลายชนนะครับ หนึ่ง สอง สามครับ หนึ่ง สอง สาม เราใส่นี่เราใส่เป็นแนวให้มันเป็นลายเดียวกันนะครับ ครับ มันจะเป็นลายเดียวกัน เรียงสวยงามครับ อย่าให้มันบิดครับ เป็นเรียง เดี๋ยวผมมาใส่แล้ว ห้าเซนนี่นอนสามครับพอดี สวยครับ สวย ได้ไปจำๆนะครับ พื้นนี้ส่งไปอุทัยครับ อุทัย เพิ่นจองไว้ครับ เพิ่นสั่งไว้ มาเบิ่งวิธีติดลูกแหครับ อันนี้จะเป็น นับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ นี่ครับ ลูกที่สี่เราก็ใส่ครับ สามลูกนอน สามลูกนอน วันนี้ตัวตั้งมา ตัวตั้งต่อมาเราก็ใส่ครับ อันนี้ก็ง่ายๆครับ บีบ บิด หมุนได้ บีบหัวได้ บิด หมุน สอดครับ มันจะได้เป็นเกี่ยวก้อยครับของเครื่องนี้ เกี่ยวก้อยมันจะเร็ว เอาไหมครับ ไปเห็นครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สามครับ สามเลยครับ จับขึ้นมาครับ ปึ๊บ มือแหนบไปครับ แหนบเส้นนี้ เห็นไหม ตักเอาครับ ตักเอาในหูแถวแหนบลงมา สอดขึ้นครับ ปึ๊บ ดึงครับนี่ ดึงตัวนี้ ดึงเส้นนี้ ดึงปั๊บ เห็นไหมครับ มันจะมีห่วงขึ้นมา แล้วก็สอดครับ ผมจะสอดให้มันสลับกันนะครับ สอดมันไขว้กัน ผมว่ามันจะอยู่ดีกว่า ดีกว่าเราไปสอดลายตรงนะ มันจะหลุดได้ ปึ๊บ ตัวนี้ก็ เป็นเสียนบ่ ไม่เห็น นี่ครับ จับ พอจับปั๊บ บิดนี่ บิดได้มันจะไขว้กัน สอดครับนี่ ครับ ให้มันได้ไปอยู่ในปมอยู่ในมือดึงปั๊บ กาวาเข้าปั๊บดูดขึ้น ครับได้แล้ว นี่ครับหนึ่งสองสามนะครับ เอาใหญ่มันแคบไปนะครับ เอาใหญ่มันแคบไป ปึ๊บนี่เลย หนึ่งสองสามครับ สี่ ใส่มือ ห่วง สอดเข้าไปครับปลายชุนนี่ อันนี้เป็นลูกแหเบอร์สามครับผมเอาชุนเบอร์หนึ่งครับ มันจะใช้ได้หลายๆนี่ตักมา ดึงมาพอดีครับนิ้วเอานิ้วซี่หนีไปครับ ดึงมัน ปึ๊บนี่ ช็อตเด็ดอยู่ตรงนี้ครับ ลองไปเกี่ยวเก่าครับเสียเวลาเสียเวลาตายหาครับ เอาสีเลย นี่เป็นเกลียวก้อยครับ สวยงามประมาณนี้ครับ แตกขีดจอมครับ หนึ่งสองสาม สามเนินมา นี่นี่ ตักเอา ปึ๊บ ปึ๊บ ดึงครับดึงตัวนี้ ปึ๊บ งูครับสอด เอาอีกสักรอบนะครับ หนึ่งสอง สามนี่ เนี่ยหาเส้นเอาสามครับลูกเบอร์สิบสาม ตามงกุฎครับ สปอนเซอร์เขาแล้วครับ บิดปั๊บ ดึงครับ หนึ่ง สองสามครับนับลายนอน นับลูกที่มันนอนพ่อ เราอย่าให้ลูกแหมันบิดครับ เราอย่าให้ลูกแหมันบิด เดี๋ยวเบิ่งอีกมุมหนึ่งครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่ง สองสาม